สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้จะเรียนรู้ในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะ วัฏจักรของน้ำนักเรียน มันเป็นเรื่องตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเรานะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัว วัฏจักรน้ำคือการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของน้ำนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ โดยเริ่มจากน้ำค่ะ จากแหล่งน้ำต่างๆ ที่อยู่ในตามธรรมชาติของเราไม่ว่าจะเป็นทะเล มหาสมุทรแม่น้ำลำคลองหนองบึงทะเลสาบ รวมไปถึงการคายน้ำของพืชนะคะ แล้วก็การขับของเสียนะคะ จาก สิ่งมีชีวิตรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ของมนุษย์เราเองด้วยนะคะ มันจะระเหยค่ะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศของเรานะคะ ไปกระทบกับความเย็นเกิดการควบแน่นค่ะนักเรียน ควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆนะคะ เป็นก้อนเมฆค่ะ หลังจากนั้นถึงจะตกลงมาเป็นฝน ซึ่งบางครั้งก็สามารถตกลงมาเป็นลูกเห็บได้นะคะ ลงสู่พื้นดินนะคะ แล้วก็ไหลลงสู่แหล่งน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็หมุนเวียนนะคะ กลับมาเป็นนะคะ เกิดการคายน้ำเริ่มหมุนเวียนอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ถ้าครูพูดอย่างนี้แล้วนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวครูจะนำพาไปดูคลิปวิดีโอนะคะ สรุปสั้นๆนะคะทำให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้น ไปกันเลยค่ะ
น้ำในโลกสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุด จนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลก ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร ทะเลสาบ หรือน้ำจากแหล่งอื่นๆ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ evaporation ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำ นอกจากแหล่งน้ำแล้ว อุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดิน ส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการคายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืช ไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆ จะลอยตัวขึ้นที่สูง และถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆ จะเกิดเป็นก้อนเมฆ เรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆเยอะขึ้น น้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝน และในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่า หยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลก มหาสมุทร ทะเลสาบ หรือบนพื้นดิน น้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสีย เพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่ เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่ม บางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเล ส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกัน สุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้ง น้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอ เป็นเมฆฝนต่อๆไป และหมุนเวียนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ดูคลิป สรุปสั้นๆนะคะ ที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้มันจะมีคำว่าหยาดน้ำฟ้า นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะคำว่าหยาดน้ำฟ้านั่นคืออะไร จริงๆมันก็คือเม็ดฝนนะคะ หรือว่าน้ำที่ตกลงมาจากฟากฟ้านั่นเอง เป็นไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะ นักเรียนเข้าใจมากขึ้นไหมคะในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะ วันนี้คุณครูขอจบเรื่องวัฏจักรน้ำไว้เป็นแค่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ